เจ็ดวันนี้ของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ โดยเฉพาะวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเนี่ย ถ้าถามถึงเรื่องงานก็จะเหนื่อยกับงาน นะคะ ปวดหัวกับงาน แต่ว่าถือว่าหน้าที่การงานของคุณอยู่ในระดับผู้นำนะคะ มาดู วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่จะมีความสุขในการทำงาน หรือว่าถ้าใคร ปรารถนา ที่จะได้ เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงานเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะ จะได้งานที่ดี หรือโยกย้ายหรือจังหวะชีวิตในเรื่องงานเนี่ยนะคะ มันง่าย มันเป็นโอกาสที่เข้ามาถึงมือแบบง่ายๆนะคะ โดยเฉพาะใครที่ต้องการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานให้สูงขึ้น ยกระดับ นะคะ ตัวเองนะคะ หรือว่าโอกาสจะเข้ามาแบบง่ายๆในสายงานนะคะ จะทำงานโดยถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามช่วงนี้ก็ถือว่าจังหวะที่ดี ในหน้าที่การงานก็จะมีความสุขกับการทำงานนะคะ การงานก้าวหน้า หรือถ้าใครรองานหรือตกงานก็จะได้งานเข้ามาแบบง่ายๆ หรือเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานจะได้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้งานที่เรารักด้วยนะคะ ทำงานที่เรารักค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม นี่ต้องระมัดระวัง วันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบสาม ในสัปดาห์นี้นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนาะ วันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยระวังหนึ่ง ความสัมพันธ์กับเรากับคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักนะคะ ในรูปแบบเพื่อนญาติหรือผู้ใหญ่ที่เราเคารพนะคะ ระวังหนึ่งนะคะ คำพูด นะคะ จะทิ่มแทงกันให้ไม่สบายใจหรือสุขภาพของพวกเขาจะทำให้คุณนะคะ เป็นห่วงนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคนใกล้ตัว คนที่เรารัก หรือระวังจะมีเรื่อง กระทบกระทั่งกันนะคะ โดยเฉพาะคำพูดนะคะ ถ้าใครมีเพื่อนรักนะคะ เพื่อนที่เราไว้ใจช่วงนี้ก็ นะคะ อย่าไป คาดหวังอะไรกับ ความสัมพันธ์นี้มากนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันหรือ เอ่อ ไม่สบายใจในตำแหน่งเพื่อนนะคะ โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย เป็นจังหวะชีวิตที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้สติปัญญามากๆเลยนะคะ ในการใช้ชีวิตนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ไม่ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้ไว้ เย็นเข้าไว้หรือช่วงนี้จะต้อง อ่า หนักแน่นหน่อยนะคะ ในความ ในความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวหรือหน้าที่การงานก็ตามนะคะ หรือน้อยใจคนรักด้วยนะคะ หรือว่าระวังทะเลาะกับคนรักนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม นะ เรื่องเก่าปัญหาเก่าก็ยังวนเวียนมาให้คุณเครียดอยู่นะคะ คุณรู้สึกว่า คนรักเนี่ย คนที่เรารักนะคะ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบเพื่อน รูปแบบแฟนก็ตาม นะคะ สิ่งที่เราให้เขาไปรู้สึกว่า ตอบการตอบแทนกลับมาเนี่ย นะคะทำให้เรารู้สึกนอยรู้สึกเศร้าหรือปัญหาเก่าๆนะคะยังทำให้เรา ไม่ลืมและก็เศร้าอยู่นะคะลึกๆในจิตใจเนาะ วันที่ยี่สิบเก้านะคะตำแหน่งบ้าน ใครทำเรื่องกู้ ใครทำเอกสารใดๆเกี่ยวกับตัวบ้านหรือแม้แต่การจ่ายภาษีนะคะก็ห้ามลืมเนาะในตำแหน่งบ้านนะคะ จะมีเอกสารเกี่ยวกับตัวบ้าน การซื้อการขายการกู้การยืมหรือภาษีต่างๆนะคะให้รอบคอบเกี่ยวกับเอกสารหรือห้ามลืมนั่นเองนะคะแต่ถามว่าแก้ไขได้ไหมราบรื่นไหมแก้ไขได้ นะคะวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าค่ะโทษทียี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบหก เด่นเรื่องอาหารการกินการเงินความสุข นะคะจะมีเด็กคนหนึ่งนะคะทำให้คุณมีความสุขนะคะเด็กคนนี้อาจจะอยู่ ในสายงานก็ได้หรือว่าคนในครอบครัวก็ได้นะคะจะมีความสุขหรือคุณจะได้ไปดิ้งไปดื่มเฉลิมฉลองกับคนในครอบครัวนะคะไปกินข้าวริมทะเลนะคะหรือว่าลูกหลานจะทำให้เรามีความสุขนะคะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ในวันที่ยี่สิบหก หรือจะเป็นวันที่รวมตัวหมู่ญาติมีความสุข มีความสุข ไพ่เหรียญขึ้นเนี่ยไพ่อุดมสมบูรณ์นะรวมทั้งถึงการเงินด้วยนะคะก็ถือว่า ในเจ็ดวันนี้ของท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ย นะคะสิ่งที่ไพ่เตือนนะคะเรื่องสุขภาพแล้วก็ ตำแหน่งคนใกล้ตัวระวังการ ทรยศหักหลังหรือ ทิ่มแทงหรือมีคนแทงข้างหลังนะคะคนที่เราไว้ใจนะคะหรือว่าสุขภาพของพวกเขาจะทำให้เรานะคะไม่สบายใจไปด้วยรวมทั้งตัวคุณเองด้วยนะคะคนวันอาทิตย์ช่วงนี้ความเครียดปวดหัวปวดตานะคะจะมีปัญหานะเกี่ยวกับหัว สายตานะคะอ่าใดๆนะคะตำแหน่งศีรษะและสายตามีปัญหานะคะระวัง เอ่อ ปวดต้นคอด้วยนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมนี่ก็ต้องระมัดระวัง ถามถึงโชคลาภถือว่ามีโชคนะคะในสัปดาห์นี้นะคะ อ่าสื่อนำโชคก็คือ โชคมาจากหน้าที่การงานนะคะก็จะเป็นความโชคดีในเรื่องของการงาน นะคะโชคลาภ ก็ถ้าชอบเสี่ยงก็ ลองเอาบ้านเลขที่มา เสี่ยงดูก็ได้นะคะเลขหน้าไพ่ก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่นะคะ สีเสริมดวงช่วงนี้ให้ใส่ส้ม ใส่แดงหรือม่วงก็ได้นะคะวันอาทิตย์ทำบุญเสริมดวงทำบุญด้วยน้ำนะคะทำบุญกับคนเฒ่าคนแก่ น้องหมาน้องแมว นะคะ ในปลายสัปดาห์มีโอกาสที่จะไป ไปเที่ยวไปริมทะเลไปชาร์จแบตรู้สึกว่ามีเรื่องไม่สบายใจทั้งในทั้งเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ เอ่อ ลูกหลาน บริวารทำให้น้อยใจ นะคะ หรือระวังคำพูดกับพวกเขาด้วยเช่นกันระวังทะเลาะกับบริวารนะคะ บริวารในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านหรือที่ทำงานก็ตามใช้ได้นะคะ โอเคนะคะก็ เจ็ดวันนี้ก็ถือว่ามีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิต เรื่องงานดีเรื่องเงินดี แต่ความรักกับลูกหลานบริวารกับคนรักคนใกล้ตัว มาในรูปแบบเพื่อนก็ตามคนรักก็ตามลูกหลานก็ตาม ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์นิดหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ไม่งั้นพวกเขาก็จะทำให้เราไมเกรนขึ้นบ้างแหละนะอะไรใดๆก็เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ